สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวสินค้าจากทางค่าย vivo นะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าตัว vivo Y3s นะครับ รุ่นนี้จะมีจำหน่ายเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะ ในเรื่องของราคานะครับ รุ่นนี้เปิดตัวมาอยู่ที่ 3,799 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนเลยเพื่อนๆดูซิว่าเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จ ซึ่งหัวชาร์จของเขาสามารถจ่ายไฟได้ที่ 5 โวลต์ 2A นะครับ หรือประมาณ 10 วัตต์ แล้วก็จะมีสาย USB มาให้เรา 1 เส้นนะครับ ซึ่งพอร์ตของเขาจะเป็นพอร์ต Micro USB นะครับ ส่วนหูฟังไม่มีแถมมาให้นะ แล้วก็จะมีเคสใสนะครับ TPU มาให้เรา 1 ชิ้น ในส่วนของฟิล์มกันรอยเนี่ย ตัวนี้ติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆของ vivo Y3s กันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านล่างตัวเครื่องก่อนเลย ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับ ตามมาด้วยไมค์สนทนา ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ต Micro USB อยู่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพง ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่ม power นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม volume บวก volume ลบ ส่วนด้านบนนะครับไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็สามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตนั่นเองเพื่อนๆ มาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับ พี่เอกขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนแล้วกัน vivo Y3s ตัวนี้นะครับ ชนิดของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ IPS LCD นะครับเพื่อนๆขนาดของหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้ว ถ้าเราเปรียบเทียบกับ vivo Y1s รุ่นก่อนหน้านั้นน่ะ ตัวนั้นจะ 6.22 นะ ตัวนี้นะครับอัปเกรดหน้าจอให้มีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม ส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับความละเอียด HD+ นะครับ การดูหนังฟังเพลงผ่านพวก YouTube เนี่ยได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น 720p นะครับ ส่วนใครที่เป็นคนที่ชอบเล่นมือถือตอนกลางคืนนะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพื่อนๆเขามีโหมดถนอมสายตามาให้เราใช้งานด้วยนะครับ โทนสีโทนแสงจะปรับมาเป็นแนวอุ่นๆประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันยังไม่ถนอมสายตามากเพียงพอแล้วก็เพื่อนๆสามารถใช้งานในส่วนของธีมสีมืดได้นะ ซึ่งรุ่นนี้เขาก็มีมาให้เราใช้งานด้วย ส่วนใครที่เป็นคนที่ชอบเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวนะครับ อัตรา refresh rate ของหน้าจอรุ่นนี้จะอยู่ที่ 60 เฮิร์ตซ์นะครับ คือเป็นระดับเริ่มต้นเท่านั้นนะ แต่ด้วยความรู้สึกส่วนตัวของผมเท่าที่ได้ลองเล่นดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไถดูฟีดข่าว การที่เรากดแป้นพิมพ์ พิมพ์ตัวอักษร พิมพ์ตัวหนังสืออะไรแบบเนี้ย คือรู้สึกว่ารุ่นนี้ให้การทัชสกรีนเนี่ยที่ถือว่า ดีเกินราคาไปเยอะเลยเพื่อนๆนะมันพิมพ์ค่อนข้างง่ายส่วนการใช้งาน 2 หน้าจอนะครับหลายๆคนเนี่ยชอบถามเหลือเกินเพราะว่าใน rate ราคามือถือประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทเนี่ยมันจะมีแค่บางรุ่นนะที่รองรับนะครับเอาเป็นว่า vivo Y3s ตัวนี้นะครับไม่รองรับการใช้งาน 2 หน้าจอนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครจะเล่น Facebook คือคุณก็ต้องเล่น Facebook อย่างเดียวถ้าจะดู YouTube ก็ต้องดู YouTube อย่างเดียวไม่สามารถแบ่งหน้าจอได้ส่วนการใช้งาน 2 Account นะครับอย่างเช่นการใช้ Facebook 2 อันนะครับมี Line 2 อัน Instagram 2 อันเนี่ยคือบางรุ่นมันรองรับแต่ว่าตัวนี้ยังไม่รองรับนะครับจะไม่สามารถใช้งานในส่วนของการโคลนแอปได้มาดูกันในส่วนของ CPU กันบ้างนะครับสำหรับ vivo Y3s ตัวนี้เลือกใช้เป็นของ MediaTek Helio P35 นะครับตัวนี้ความเร็ววิ่งอยู่ที่ 2.3 GHz สถาปัตยกรรมในการผลิตเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 12 นาโนเมตรนะครับในส่วนของการ์ดจอเนี่ยใช้เป็นของ PowerVR GE 8320 ถ้าเราจะพูดถึงในเรื่องของการเล่นเกมนะครับสำหรับ CPU ตัวนี้นะพี่ใหญ่ไป test มาเนี่ยจะเป็นเกม ROV นะครับทดสอบโดยการเปิดโหมด frame rate สูงนะครับนั่นก็คือการเล่นแบบ 60 frame rate นั่นเองแล้วก็พวกกราฟิกทุกอย่างนี่คือปรับสุดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพวกภาพ HD นะครับก็เป็นระดับสูงการแสดงผลเนี่ยก็เป็นระดับสูงมากจากการที่ลองเล่นมานะครับเวลาที่เข้าตีเนี่ย frame rate จะตกอยู่ประมาณ 40 หรือว่า 41 เลยนะถือว่าตกค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีอาการหน่วงนิดๆนะครับเวลาที่บอกว่าชุลมุนกันนะมันจะมีอาการหน่วงนิดๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครอยากจะได้อรรถรสที่ดีๆแนะนำว่า 30 frame rate ก็น่าจะเพียงพอหรือถ้าเป็นเกมอื่นๆนะครับปรับกราฟิกเป็นแบบมาตรฐานหรือปรับ low อะไรแบบเนี้ยก็น่าจะเล่นได้แบบสบายๆนะเพราะว่า CPU ตัวนี้ก็พูดตามตรงมันทำมาเพื่อเน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปซะมากกว่า มาดูกันในส่วนของ RAM กับ ROM กันบ้างนะครับ Y3s ตัวนี้ให้ RAM มาที่3 GB นะครับ ROM อยู่ที่32 GB ถ้าเราเปรียบเทียบกับ vivo Y1s รุ่นก่อนหน้านั้น ตัวนั้นจะได้เป็น RAM 2 ROM 32 นะ เพราะฉะนั้นเราจะแตกต่างกันก็คือในเรื่องของ RAM นั่นเอง คือตัว Y3s เนี่ยจะได้ RAM มากกว่านะครับ ส่วนถ้าพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลไม่เพียงพอเพื่อนๆสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็รองรับได้สูงสุดอยู่ที่ 256 กิกเลยทีเดียว มาดูกันในส่วนของเวอร์ชัน Android กันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 11 เลยนะเพื่อนนะ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย แต่ว่านะครับรุ่นนี้จะเป็นเวอร์ชัน Gold Edition นะ ถ้าเป็นตัว Y1s รุ่นก่อนหน้าจะเป็น Android 10 นะ แล้วก็จะมีการครอบทับด้วย Funtouch OS 10 นะครับ ซึ่งตัวนั้นจะเป็นเวอร์ชันเต็มนะครับ แต่ว่าตัวนี้น่าเสียดายนิดนึงคือเขาใส่เป็นเวอร์ชัน Gold Edition มานะฮะ การที่เขาใส่เป็นเวอร์ชัน Gold Edition นั่นก็คือ ROM เนี่ยบางทีพื้นที่การใช้งานมันเหลือน้อยใช่ไหม บางแอปพลิเคชันอะไรแบบนี้มันกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะ กินทรัพยากรค่อนข้างเยอะ เขาก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็น Android Gold Edition แทน ซึ่งแอปพวก Google นะฮะ หลาย ๆ แอปเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กลงแล้วก็ไม่กินพื้นที่ไม่กินทรัพยากรทำให้พื้นที่ ROM ของเราเนี่ยเหลือเพียงพอต่อการใช้งาน หรือถ้าใครไม่เหลือก็สามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมได้ แรมก็ทำงานไม่หนักด้วยนะฮะ เพราะว่าพวกระบบ OS อะไรแบบนี้มันเน้นมาในเรื่องของการใช้งานกับพวก ROM น้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าจะใช้งานด้วยตัว vivo Y3s เนี่ยได้อย่างลื่นไหลสบายใจอย่างแน่นอน มาดูกันในส่วนของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับเพื่อนๆสำหรับรุ่น Y3s ตัวนี้ให้กล้องหลังมาที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล ซึ่งก็เท่ากันเลยกับเจ้าตัว vivo Y1s มาดูกันในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ Y3s เนี่ยได้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าบอกว่าเป็นตัว Y1s ก่อนหน้าจะได้แค่ 4,000 กับอีก 30 มิลลิแอมป์นะ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะฮะ สามารถใช้งานระหว่างวันได้โดยที่ไม่มีหมดอย่างแน่นอน น่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยรองรับชาร์จเร็วแค่ 10 วัตต์เท่านั้น ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ Y3s ตัวนี้สามารถรองรับได้ทั้ง 2 ความถี่เลยเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น 2.4 GHz หรือว่าจะเป็น Wi-Fi 5.0 GHz ก็สามารถที่จะรองรับได้เหมือนกัน ถ้าเป็นตัวเก่า Y1s เนี่ยจะได้แค่ 2.4 นะ ในส่วนเวอร์ชันบลูทูธนะครับ ตัวนี้จะรองรับบลูทูธเวอร์ชัน 5.0 นะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับตัว Y1s แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าสเปคหลายๆอย่างเนี่ยมันอัปเกรดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ RAM นะครับ แบตเตอรี่ หรือแม้กระทั่งแต่เวอร์ชัน Android หน้าจออะไรแบบนี้อัปเกรดขึ้นมาได้หลายอย่างเลย แต่ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับใน rate ราคาที่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆก็ตามนะฮะ พี่รู้สึกว่าเจ้าตัว vivo Y3 ไอตัวนี้นะสเปคค่อนข้างจะ drop กว่าอื่นเขาเหมือนกันนะ คือในเรื่องของกล้องเนี่ยถ้าเป็นแบรนด์อื่นใน rate ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทเกือบจะ 4,000 บาทเนี่ยกล้องก็ต้องมี 2 ตัวขึ้นแล้วแหละนะฮะหรือบางรุ่นเนี่ยอาจจะเป็น 3 ตัวแล้ว แต่ว่าตัวนี้ให้มาแค่ 1 ตัวนะครับ อันนี้คือน่าเสียดายหนึ่งนะ มาดูกันในส่วนของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับสำหรับ vivo Y3s ตัวนี้กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่ามีแค่ตัวเดียวนะ <laughs> แต่ตัวเดียวของเขาเนี่ยแหละคือทีเด็ดเลยเพื่อนๆเพราะว่าถ่ายรูปออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับ มาดูกันที่การถ่ายบุคคลก่อนเลย ต้องบอกก่อนว่าบรรยากาศด้านนอกฝนตกนะฮะ ฝนตกหนักมาก คือออกไป test อะไรไม่ได้เลย ก็เลยต้องถ่ายที่บริเวณบ้านๆนะครับ <laughs> ถ่ายที่บริเวณบ้านกับรอบๆบ้านนี่แหละ การถ่ายบุคคลนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าในเรื่องของสีผิวนะครับ beauty ของเขาคือแบบเกลี่ยได้แบบดีมากนะครับและที่สำคัญเนี่ยความสว่างของภาพนะครับค่อนข้างที่จะสดใสเพื่อนๆเห็นไหมคือดีมาก เวลาที่เราซูมในรายละเอียดนะครับเพื่อนๆความคมชัดของภาพเนี่ยแล้วก็ผิวของบุคคลนะคะค่อนข้างที่จะเนียนเหมือนจริงนะฮะไม่แบบว่า beauty ไม่จัดจนเกินไปไม่เนียนเวอร์จนเกินไปอันนี้คือสิ่งที่ประทับใจนะครับส่วนการถ่ายแบบ portrait หรือว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นการเบลอด้วยซอฟต์แวร์นะครับเพราะว่ากล้องเนี่ยมีแค่ตัวเดียวกล้องหลักใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรเขามีฟังก์ชันการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอมาให้เราใช้งานก็ใช้ไปนะครับซึ่งการตัดขอบเนี่ยถ้าเป็นการที่แบบว่าถ่ายในที่โล่งแล้วฉากด้านหลังไม่ค่อยมีอะไรรบกวนเนี่ยตัวแบบกับฉากหลังถือว่าตัดกันได้ค่อนข้างเนียนนะครับเวลาที่เราซูมในรายละเอียดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันไม่มีส่วนที่เบลอเนี่ยกินเข้ามาในตัวแบบเลยอันนี้คือชื่นชมนะฮะ เป็นการเบลอด้วยซอฟต์แวร์นะแต่ว่าทำได้ค่อนข้างดีแต่ถ้าเราไปอยู่ในที่ที่แบบว่าสถานที่ที่ฉากหลังแบบรกๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยรอบๆตัวเราอะไรแบบเนี้ยมันมีพวกข้าวของอะไรแบบเนี้ยการตัดฉากจะไม่ค่อยเนียนนะครับคือบางฝั่งอาจจะเนียนกริบนะฮะบางฝั่งอาจจะไม่ค่อยเนียนเนี่ยเวลาที่เราซูมรายละเอียดเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันก็ยังมีแบบว่าความไม่เนียนอยู่นะครับอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียนิดหน่อยแนะนำว่าถ้ารุ่นนี้นะครับใครจะเอาไปใช้ในการถ่าย portrait เนี่ยหรือว่าการถ่ายแบบตั้งฉากหลังเบลอไปอยู่ที่แบบว่าวิวโล่งๆน่าจะสามารถตอบโจทย์ได้ดีกว่าสำหรับการถ่ายพวกดอกไม้นะครับพวกต้นไม้อะไรแบบนี้ก็ให้สีสันที่ค่อนข้างสดใสนะครับแล้วก็สว่างมากเลยการถ่ายวิวทิวทัศน์ทั่วๆไปก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะฮะแบบที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับในเรื่องของสีสันความคมชัดเนี่ยถ้าสมมุติว่ารูปไหนมืดๆคือไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าบรรยากาศนี่คือ <laughs> อึมครึมนะครับฝนตกด้วยส่วนกล้องหน้านะครับความละเอียดอยู่ที่5ล้านพิกเซลนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเป็น5ล้านที่คุณภาพมากๆเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่า beauty ของเขาเป็นยังไงเกลี่ยหน้าได้เนียนกริบเลยแต่สิ่งที่ประทับใจก็คือในเรื่องของ beauty นี่แหละที่ถือว่าเกลี่ยหน้าได้ค่อนข้างดีเลยมาดูกันในส่วนของงานวิดีโอกันบ้างนะครับเพื่อนๆสำหรับ Y3s ตัวนี้ความละเอียดสูงสุดที่สามารถอัดได้นะครับ 1080p 30 frame rate ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังด้วยนะครับมาดูกันที่กล้องหลังก่อนเลยเพื่อนๆในเรื่องของสีสันความคมชัดเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ ใช้วิดีโอ 1080p 30 frame rate นะครับ กล้องหน้านะฮะ นี่คือความละเอียดสูงสุดของ Y3s แล้ว ออกไปด้านนอกไม่ได้นะฮะ ก็เลยต้องยืนถ่ายหน้าบ้านนี่แหละ <laughs> อันนี้จะเป็นย้อนแสงเนาะ จะประมาณนี้เพื่อน เดินออกมาด้านนอกให้ดูหน่อย ตอนนี้ฝนตกด้วยตอนนี้ มาเทสกันในส่วนของงานลำโพงกันบ้างนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้ลำโพงมีตัวเดียวนะ อยู่ด้านล่างของตัวเครื่อง ด้านบนจะไม่มีนะครับ อันนี้คือเปิดสุดแล้วนะ เดี๋ยวมาฟังกัน เสียงเบสนะครับ อยู่ในระดับกลางๆอาจจะไม่ได้เด่นมาก ส่วนเสียงแซกเสียงแหลม พวกโทนเสียงคนร้องอะไรแบบนี้นะฮะ อาจจะขาดความคมชัดไปสักนิดหนึ่งนะ มันจะเป็นแบบอื้อๆเสียงอาจจะยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่ อ่ะประมาณนี้เพื่อนๆ โอเคนะครับและนี่ก็คือรีวิวเจ้าตัว vivo Y3s นะครับ เดี๋ยวขอสรุปให้ฟังเลยแล้วกันว่าใครเหมาะกับรุ่นนี้ ถ้าใครนะครับกำลังจะเปลี่ยนมือถือจากมือถือปุ่มกดมาเป็นสมาร์ทโฟนหน้าจอสัมผัสเนี่ยตัวนี้แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าเขารองรับได้ทุกแอปธนาคาร แล้วก็พวกแอปเป๋าตังพวกคนละครึ่งอะไรแบบนี้สามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลย สแกนได้ไวมากๆด้วยเพื่อนๆ แล้วก็ในเรื่องของการดีไซน์นะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้สวยงามมากๆ เปรียบเทียบกับตัว vivo Y1s รุ่นก่อนหน้านี่คือคนละเรื่องเลยนะ ตัวนี้ดูพรีเมียมแล้วก็หรูหรากว่ามากๆเลย ใครที่เน้นในเรื่องของเกมนะครับรุ่นนี้แนะนำว่าปรับกราฟิกเป็นแบบกลางๆ หรือปรับเป็นแบบมาตรฐานน่าจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าสามารถตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดี ส่วนที่บอกว่าใช้งาน Line Facebook ทั่วไปนะครับส่งงานส่งคำว่าสวัสดีไปทาง Line อะไรแบบนี้รุ่นนี้นะฮะสามารถตอบโจทย์ได้แบบสบายๆมากเลยเพื่อนๆกับ CPU Helio P35 นะครับในเรื่องของราคา 3,799 บาทนะครับ ถ้าใครชื่นชอบเป็นสาวกของ vivo สามารถคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับมีจำหน่ายเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากเลยที่รับชมก็ติดตามนะครับ ใครยังไม่กด subscribe ฝากกดติดตามด้วยละกันเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนี้มาเพื่อจะไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ